นี่ขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขาขวาต้องปล่อยมือด้วยการจะออกกำลังกายถ้าเราจับแล้วมันจะไม่ burn
ระวังตกเด้อระวังตกเด้อ
ขึ้นไปอีกคุณอย่าถอยมาผมจะตกขึ้นไปอีกเอามือออกสิเอามือไว้เอาไว้ตรงนี้ มันจะเป็นการ burn รู้จักไหม burn อ่ะ
อย่าเหยียบขากันเด้อ
นี่แล้วตอนนี้สะโพกคุณก็จะเริ่มลดเข้าใจไหม แล้วไอ้ขาอีกไป
ตาย
แล้วขาใหญ่ๆคุณเนี่ย
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหด
แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอเนี่ยพร้อมหรือยัง ที่เธอได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เอาดีไม่เกินแล้ว พูดหน้ากระจกทุกวันเตรียมใจเลยนะจะพูดชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า ปาริดาดดีปิชามาชังตฟาดฟีตมวยตะกีจะมาตชีตมาตชัง ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันรักที่ชาเดเพราะชาจนเธอวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาไหม ของจริงแล้วมันต่อจาก
ฉันไหนไป
ฉันสั่งเธอ
อุ้ยลืมส่งยอดให้เธอ
มื่อนี้ได้แสนเลยเด้อ
ยอดหน่อยเพิ่นเลยบ่อยากส่ง
มึงว่าปลาหมึกอยู่ในทะเลทำไมมันถึงมีหนวด
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ผิด
อ้าวทำไมล่ะ
อยู่ในทะเลมันไม่มีมีดโกน
คนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานนี้ย้อนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้
ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ เจ็บมาพอแล้วก็ร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ทำให้เธอ
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ร้องเพลงมาตั้ง3 เพลงแล้วแล้วคุณนุ๊ก ธนดลเขาทำไมไม่รีบขึ้นมาเนี่ย พี่ครับตามนุ๊กให้หน่อยได้ไหมครับ บอกว่าถึงคิวแล้ว หายไปไหนเนาะ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่นี่กาด เห็นหรือเปล่าครับ
ย้อนบุญพลา เด นอพาเฮามาพบพอ ผู้สึกคือกันอยู่นอคือหักที่รอที่ฟัง ให้บุญพลา พา หัง ให้หาเขาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตา ได้สำนี ก็พอ
ขอเสียงให้การคนใหม่ได้หรือเปล่าเอ่ย หนึ่งผลงานเพลงครับคุณผลาที่อยากจะมอบให้พี่ๆ FC ทุกๆคน แทนใจจากนุ๊กแล้วก็ปายแล้วก็พี่ๆวงพี่ฮอยครับ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพอ
รีบขึ้นมานะ
ไม่ได้ถ่ายหรอ ไม่ได้ถ่ายหรอ ไม่ได้ถ่ายหรอ
เดี๋ยวใคร
เอาใหม่ทีนี้โดนแน่นอน
น้อง
น้อง
สัญญา
สัญญา
ว่าจะชอบผู้หญิง
ไม่เอา ชอบทอม
เอาก็ชอบผู้หญิงสิ
ไม่เอาชอบทอม
ผู้ชายก็ต้องคู่กับผู้หญิง
ไม่เอาน้องชอบทอม
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้
ไอ้นุ๊ก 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 โอ้ไม่โอ้เอาทางไหน ไอ้นุ๊กเนี่ย
ต้องให้เราเสียใจที่ไปกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไหน
โอเค
เรามาแล้วมึงข้าวกินอยู่นี่ ไอ้สิงโตตามมาที่นี่ไอ้กายกลับบ้านไป
ไป
โอ้ตัวด้วยหรอ โอ้ยตัว
ไม่มีตัว
อีไม่ตัวไอ้
ตัวเข้ามาบ้านเรามาเข้าเลย
ได้ครับไป เจ้าหาดีนะ
ตัวตัวเลย
ตัวตัวไอ้ ไปดีนะ
เอ้า หายสิบ้าเหรอวะ ช่วยอะไรหรอ ทำไมคิดว่าคุณจะกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย โอ้ยรักคุณมากเลย ผมขาดคุณไม่ได้หรอกชีวิตเนี่ย เอาตรงๆนะ คุณอย่าทิ้งผมไปไหนนะไป คุณอยู่กับผมนะ ขอบคุณนะคุณที่กลับมาหาผมนะ
มีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินเจ้า ไปใส่กันใส่เสียคู่บอกเป็นผู้นักขอหันคงเหงาคือกันซึ่งที่มันแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดเอาบอกว่าโอว่าโอละกาก
คนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อขันเพิ่นก็เหงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาบ่หน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อขันเพิ่นก็เหงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาบ่หน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้ออันเพิ่นก็เหงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บอก คันสั้นเฮาสิได้พอกันบ่โสดกระดอกกระเดีย